ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ กระผมบรรจง วงศ์ณรงค์ จากจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยทีมงานจิตประภัสสร
มะเขือหวาน
เรามีโอกาสนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญที่สวนภาวนา
แม่พามาเก็บมะเขือหวาน ที่สวนสถาน
หมู่ที่สี่ ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุน
ภาวนา
จังหวัดพะเยา
มี ผลไม้
อ้อมอ้อมไปเรื่อย
ซึ่งตรงกับวันที่
มีกล้วย
ๆเออแล้วก็
หก
มีคอล
ไม่ต้องบรรยายเดี๋ยวพี่บรรยายเอง
เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ ผมก็เลยหยิบบรรยากาศที่สวนภาวนามาฝากวันนี้นะครับ
แล้วหันมาทางนี้
บริเวณตรงนี้นะครับ เรามีโครงการที่ จะทำการทดลอง อินทรีย์สารล้านปีของ ไฮเวิร์คช็อป เนื้อที่ทั้งหมดที่เราปลูกไว้ตรงนี้นะครับ
โอ้สวยงามมากเลย
ก็ประมาณ เนื้อที่นะก็ประมาณเกือบสี่ไร่ด้วยกันนะครับ ก็จะมีผักสวนครัวรั้วกินได้ ผลไม้หลายๆชนิดด้วยกันที่เราปลูกไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อีก อีกไม่กี่อึดใจเนาะ เราก็คงจะได้ใช้สารอิน อินทรีย์สารล้านปีของไฮเวิร์คช็อปนะครับ เพื่อเป็นแปลงสาธิต
มัน
ใช้ของจริงๆเลยนะครับ
นู่นน่ะร้อน
ที่สวนภาวนา
ก็ถึงสองปี
หมู่ที่สี่ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ
สองปีสามปีอ่ะมันถึงจะดีดตัว
เพราะฉะนั้นถ้าบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
แค่เดียวนะมันมันโตขนาดนี้
พุทธศาสนิกชนทุกท่าน
ดูมะม่วง
ถ้ามีโอกาส ก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงสาธิตนะครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้ เป็นผักปลอดปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไม่ได้ใช้สารเคมีแต่ประการใดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านอาจารย์ธนาคม พระอาจารย์ธนาคมสุเมโธ ท่านมีแนวคิดก็คือต้องการ ปลูกไว้เพื่อต้องการแบ่งปัน ญาติโยมทั้งหลายนะครับ ที่มีโอกาสได้มาเที่ยวได้มาปลูก ก็สามารถที่จะนำไปแบ่งปันกันได้ นะครับ นี่คือบรรยากาศสวนภาวนาหมู่ที่สี่ ตำบลห้วยกำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา สำหรับวันนี้กระผมบรรจงพร้อมด้วยทีมงานจิตประภัสสร ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่าน สวัสดีครับ